ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมมีเรื่องอยากมาคีโมให้เพื่อนๆฟังนะซึ่ง เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อคืนซึ่งผมหัวร้อนมากๆเลยเพื่อนๆนะครับก็เมื่อคืนนะครับผมก็ได้เล่นแบบอีเวนต์เนาะนะครับนี่นะครับทัวร์นาเมนต์ก็คือเล่นอีเวนต์อันนี้แหละนะครับมันอ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันฟรีซี เอ่อทัวร์นาเมนต์นะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าเว้ย ผมกดเข้าไปเล่นออนไลน์เนาะนะครับแล้วจับคู่เจอกับอินโดนีเซีย นะครับอินโดนีเซียเนี่ย ต่อไปนี้นะถ้าผมเจออินโดนีเซียเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเกรียนมันให้มันสุดๆเลยผมไม่สนใจว่ามึงเป็นใครแต่ว่าถ้าเป็นอินโดนีเซียเนี่ยผมจะเกรียนมันนะครับ ผมโคตรเกลียดเลยนะครับ เออเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับผมกดเจอเออทุยผมกดเจออินโดนีเซียใช่ไหมนะครับครึ่งแรกเนี่ยเล่น เล่นตามปกติเลยครึ่งแรกเนี่ยเล่นตามปกตินะครับแล้วแล้วผมมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาเริ่มเกมครึ่งแรกเนี่ยนะครับผมชอบเสียประตูเร็วสังเกตดูไหมเพื่อนๆเวลาผมเล่นกับเพื่อนๆในไลฟ์สดหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เออผมชอบเสียประตูเร็ว นะครับแล้วผมก็ค่อยมาตีเสมอค่อยมานำขึ้นนำอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับแล้วผมเนี่ยเสียประตูเร็วโอเค หนึ่งศูนย์นะครับแล้วผมก็ที่เหลือเนี่ยผมถล่มมันยับเลยแต่ว่ายิงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ากองหลังมันแน่นมากนะครับพูดง่ายๆว่าครึ่งแรกเนี่ยผมเสียประตูหนึ่งลูกนะครับพอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับคือ มันเกรียนมากมันทำยังไงรู้ไหม มันเอาบอลเนี่ยมันถ่วงเวลานะครับเตะบอลคืนผู้รักษาประตูนะครับเปิดไปซ้ายไปขวาคืนหลังนะครับ นะครับพอมันได้บอลอยู่หน้าประตูผมเนี่ยรู้ไหมมันทำไงมันวิ่งกลับไปประตูมัน เออมันเลี้ยงบอลจากหน้าประตูผมเนี่ยเลี้ยงกลับไปประตูมันแล้วก็เปิดซ้ายเปิดขวาอย่างเงี้ย ครึ่งหลังเนี่ยสี่สิบห้านาทีใช่ไหม คือผมแทบไม่ได้แตะบอลเลยเว้ยเพราะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่ว่าเวลาเราโดนถ่วงเวลาเนี่ย แล้วเราวิ่งแย่งบอลเนี่ยมันวิ่งแย่งยากมากๆเลยนะครับซึ่งแบบ โอ้โห เมื่อคืนหัวร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยคือแบบทำไมมันน่าเกลียดอะไรขนาดนี้วะ นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยเล่นเออในกลุ่ม Dream League Soccer Thailand มาก่อนเนาะนะครับแล้วใน แล้วในกลุ่มนั้นอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าเขาจะมีกฎเฉพาะกลุ่มของของเขานะครับกฎของเขาก็คือห้ามเสียบห้ามสไลด์ห้ามถ่วงเวลาห้ามส่งสติกเกอร์ยั่วยุคู่แข่งคือพูดง่ายๆว่ามันมีกฎนะครับแล้วผมเนี่ย ก็เล่นอยู่ในนั้นอ่ะประมาณปีสองปีสามปีนี่แหละนะครับแล้วแบบว่าผมชินผมชินกับกฎนั้นก็คือแบบว่าสังเกตดูนะใครเล่นกับผมเนี่ยผมจะไม่ได้เสียบใครเลยผมจะไม่สไลด์ใครเลยนะครับเพราะว่า มันมันติดเป็นนิสัยผมแล้วอะคือแบบผมไม่อยากเล่นเล่นแรงไงนะครับแต่ เออนั่นแหละคือผมจะไม่ถ่วงเวลาคือถ่วงแต่ถ่วงไม่น่าเกลียดขนาดนั้นอ่ะคือเข้าใจไหมเพื่อนๆนะครับแต่นี่อ่ะบอลอยู่หน้าประตูผม มันเลี้ยงบอลจากหน้าประตูผมไปหน้าประตูมันเพื่อที่จะถ่วงเวลาแล้วเปิดซ้ายเปิดขวาแล้วผมเนี่ยวิ่งตามไม่ทันเว้ยคือแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมจะไปแก้เกมยังไงวะจะกด stop ก็กดกด stop ไม่ได้นะครับเพราะว่าบอล ไม่ได้อยู่กับเราไงเราก็เลยไม่สามารถกด stop ได้ นะครับแล้วเมื่อคืนน่ะเจอประมาณสามคนเว้ยเจออินโดนีเซียสามคนเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากผมโคตรเกลียดเลย <laughs> พูดคำอื่นไปไม่ได้เลยนะครับมีใครเจอเหตุการณ์แบบนี้กับผมไหมครับเหมือนเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนผมไหม โดนต่างชาติเนี่ยเกรียนนะครับ ดีนะผม ยังไม่เจอคนไทยถ้าผมเจอคนไทยเกรียนนะผมอัดคลิปมาประจานแล้วนะครับคือไม่ชอบสไตล์เว้ยนะครับถ้าถามว่า เออแข่งกันในเกมเนี่ยสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีเนี่ยแล้วผมแพ้เนี่ยโอเคมันรับได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝีมือเราสู้เขาไม่ได้หรือว่าเราเสียเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ นะครับเพราะว่าเราสู้กัน สมศักดิ์ศรีเรา นั่นแหละนะครับนะถ้าแพ้แบบเนี้ยผมรับได้เว้ยนะครับแต่มาแพ้แบบไอ้เรื่องถ่วงเวลาเนี่ยแบบน่าเกลียดโคตรๆเลยนะครับซึ่งผมรับไม่ได้มากๆนะครับนะเหตุการณ์แบบนี้แบบ ผมก็นั่งคิดนะว่าผมจะแก้เกมยังไงวะถ้าผมเล่นออนไลน์แล้วเจอไอ้พวกนี้นะนะครับ ผมอยากให้ทางเกมเนี่ยน่าจะมีบทลงโทษให้มันบ้างนะนะครับไอ้พวกถ่วงเวลาเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ผิดกติกานะเพื่อนๆคือแบบ มันทำให้เราเล่นเกมไม่สนุกนะครับมันทำให้เราเล่นเกมไม่สนุกแล้วกดออนไลน์อย่างเงี้ยเรามาเจอไอ้พวกกินเกรียนแบบถ่วงเวลาอย่างเงี้ยนะครับ อืม ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ถ่วงคืนผมเคยพยายามถ่วงคืนนะแต่ว่าผมก็สันดานผมอะเนาะผมไม่ชอบไง ผมไม่ชอบโกงผมไม่ชอบอันนี้ไงนะครับชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้นะครับมันเป็นเกมกีฬาเนาะเออ จริงจังเกินไปเปล่าวะ <laughs> ถ้าผมจริงจังเกินไปขอโทษด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมันน่าเกลียดมันหัวร้อนจริงๆนะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเล่นออนไลน์นะ สมมุติว่าถ้าคนไทยทำแบบนี้กับผมนะโอ้โห ผมก็คงเสียใจไปสองเท่าอ่ะนะครับเพราะว่าเราคนไทยด้วยกันนะเออไม่น่าจะเกรียนกันขนาดนี้ถ่วงเวลาแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ ถ้าถ่วงเวลาตอนท้ายเกมไว้นาทีที่แปดสิบห้า เก้าสิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ที่มันใกล้จะหมดเวลาแล้วอ่ะแล้วถ่วงเวลาเออแบบนั้นอ่ะเข้าใจได้นะครับ แบบนั้นอ่ะเข้าใจได้ถ่วงถ่วงเวลานาทีที่แปดสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคแบบนั้นอ่ะเข้าใจได้นะครับแต่นี่มันถ่วงเวลาตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังอ่ะตั้งแต่สี่สิบห้านาทีอ่ะจนถึงเก้าสิบอ่ะ เออนั่นแหละ คือแบบมันมันน่าเกลียดเกินไป พูดแล้วหัวร้อน อ่ะยังไงก็รอติดตามไลฟ์สดผมนะเพื่อนๆใครอยากเล่นกับผมใครอยากปะทะฝีมือกับผมนะเดี๋ยวรอเจอกันได้เลยครับในไลฟ์สดนะคืนนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะขึ้นไลฟ์สดเร็วหรือเปล่านะเพราะว่าคืนนี้มีคิวถ่ายถ่ายถ่ายคลิปพระนะครับอืมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอขี้โม้แค่นี้แหละนะครับอย่าไปเกรียนใครเขานะ นะครับ เกมจะได้สนุกขึ้น